กินผลไม้อย่างไรไตฟื้นฟูนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับอาจารย์เปิ้ลนะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ ที่โคราชนครราชสีมานะคะ เป็นศูนย์อาหารเฉพาะโรคอาหารโรคไตนะคะ ที่เป็นสำนักงานของอาจารย์เปิ้ลเองอยู่ที่โคราชนะคะ เราจะมาดูนะคะว่าเราจะกินผลไม้อย่างไรไตต้องฟื้นฟูด้วยนะคะ ได้ทั้ง กินผลไม้ที่แสนอร่อยนะคะ สดชื่นนะคะแล้วก็มีความเปรี้ยว ช่วยแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะทำให้เราสดชื่นระหว่างวันได้ หรือบางทีนะคะอาจจะช่วยเพิ่มใยอาหาร เพิ่มกากใยนะคะ ได้วิตามินเกลือแร่ที่เพียงพอแล้วไตก็ต้องฟื้นฟูนะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลอยู่กับผลไม้ตรงหน้านะคะ สวัสดีนะคะทุกคนนะคะ วันนี้นักกำหนดอาหารวิชาชีพนะคะ จะมาช่วยพวกเราให้ใช้อาหารเป็นยานะคะ ที่ควบคู่กับการรักษาของแพทย์ประจำโรงพยาบาล การรักษาของแพทย์ประจำโรงพยาบาลที่ควบคู่กันนะคะ ไม่มีอาหารเสริมใด ๆ ไม่มียาสมุนไพรใด ๆนะคะ ไม่มี ผลิตภัณฑ์ทางเลือกอื่นนอกจากการใช้อาหารเป็นยาที่ตามหลักโภชนบำบัดนะคะ วันนี้อยู่กับพวกเรามา 8 ปีแล้วนะคะ ที่เพจอาหารโรคไต by อาจารย์เปิ้ลเพจนั้นถูกแฮ็กนะคะ มีผู้ติดตามประมาณเกือบ 80,000 ท่านนะคะ ถ้าอยู่ทุกวันนี้ปีกว่านี้ก็น่าจะเป็นแสนแล้ว แล้วก็เพจนี้เป็นเพจสำรองนะคะ นักกำหนดอาหารวิชาชีพนะคะ แล้วก็ช่องทาง TikTok เนาะมานะคะ วันนี้มาคุยกันในหัวข้อนี้มีคำถามถามได้เลยนะคะ อาจารย์เปิ้ลเคยดูแลคนไข้ประสบการณ์ในการดูแลคนไข้มากกว่า 27 ปีนะคะ ทุกคนเพราะนั้นช่วยคนไข้ในโรงพยาบาล วันนี้มาช่วยคนไข้นอกโรงพยาบาลนะคะเนาะกินผลไม้อย่างไรไตฟื้นฟูข้อที่ 1 เลยค่ะ ข้อที่1นะคะ ใครเข้ามาก็มีคำถามถามได้เลยนะคะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลมาตอนกลางวันนะคะ ใครมาไม่ทันตอนนี้ก็สามารถที่จะกลับไปย้อนดู ตอนเย็นก็ได้ หรือว่าวันที่เราสะดวกค่อยดูวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็จะมาคุยก่อนคร่าวๆนะคะ อยู่ในช่วง ระยะเวลาสั้นๆนะคะเนาะข้อแรกคือนะคะ สวัสดีนะคะ คุณชัชดานะคะ สวัสดีนะคะข้อแรกคือกินผลไม้ตามระยะไตแน่นอนค่ะ รับรองไตฟื้นฟูได้นะคะ กินผลไม้ตามระยะไตหมายความว่าอย่างไรนะคะ หมายความว่าผลไม้ที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะ เรากินตามระยะไตนะคะ ก็คือระยะต้นๆเราจะกินผลไม้ได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ระยะต้นๆไตระยะ 1 ระยะ 2 ระยะ 3A เรากินผลไม้ได้ค่อนข้างหลากหลาย อันนี้น้องเสิร์ฟมานะคะอาจารย์เปิ้ลบอกอาจารย์เปิ้ลกินลิ้นจี่ไม่ค่อยจะเป็นนะแต่ว่าน้องเขาก็ เอามาเสิร์ฟให้นะคะ อาจารย์ก็เลยบอกว่าเอ๊ะคิดถึงพวกเราโอ้โหไม่ได้เลยนะคะเขาเห็นอาจารย์เปิ้ลยกผลไม้ไม่ได้ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถูกจำกัดไปแล้วนะคะ TikTok นะคะ TikTok เห็นไม่ได้เลยนะคะ TikTok เห็นอาจารย์ไม่ได้เลยเห็นได้แต่ตัวอาจารย์เปิ้ลเห็นของไม่ได้เลยนะคะอ่ะให้ดูแป๊บๆก็แล้วกันนะคะเนาะ ถ้าเป็นไตระยะต้นๆคุณทานผลไม้ได้หลากหลายนะคะ จะเป็นเงาะฝรั่งชมพู่สับปะรดแตงโม กล้วยส้มองุ่นนะคะ หลากหลายเลยคุณสามารถเลือกทานได้เลยที่คุณชอบที่ไม่หวานจัดนะคะ ที่ไม่มากจนเกินไปนะคะ ผลไม้ที่ไม่หวานจัดแล้วก็ไม่มากจนเกินไปคนไข้สามารถทานได้นะคะ มีเงาะมังคุดลองกองขายเยอะมากเลยค่ะ หาทานง่ายสะดวกเลยค่ะโรคไตเราถูกต้องไหมนะคะ มีเงาะ นะคะอันที่อาจารย์บอกว่ากินตามระยะไตก็คือถ้าคุณเป็นไตระยะต้นๆนะคะไตระยะต้นๆคุณก็โอ้โห เงาะลิ้นจี่ลองกองแอปเปิลทุเรียนนะคะแต่ว่ากินน้อยๆหน่อยนะอย่าไปกินเยอะนะคะทุเรียนกินน้อยๆหน่อยนะคะเพราะว่าทั้งโพแทสเซียมสูงแล้วก็น้ำตาลในเลือดสูงด้วยนะคะแป้งเยอะนะคะเพราะนั้นอาจทำให้คนไข้เบาหวานเนี่ยคุมเบาหวานได้ไม่ดีนะคะไม่แนะนำเลยนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นไตเนี่ยที่เท่าไหร่ถ้าคุณอยากจะทานจริงๆก็สักนิดหน่อยภูหลงภูหลงนะคะเพราะฉะนั้นไตเลยต้นๆทานได้ค่อนข้างหลากหลายแต่ในปริมาณที่จำกัดนึกออกไหมไม่ได้เยอะมากนะคะไม่ได้เยอะมากแต่ทานได้หลากหลายทานได้หลายชนิดแบบนั้นเองนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นไตระยะ อันนี้เขาเรียกว่ากินตามระยะไตเนาะระยะต้นๆคุณก็ เลือกได้หลากหลายที่จริงอาจารย์เปิ้ลก็ได้นำผลไม้ที่มีกากใยเยอะๆนะคะพวกแอปเปิลสับปะรดนะแตงโมได้บ้างนะมันก็ไม่ได้หวานมากเราไม่ได้ทานเยอะเนาะ แอปเปิลสับปะรดนะคะแตงโม องุ่นก็ได้นะลองกองก็ได้นะอาจารย์ว่านะคะส้มโอก็ได้นะอาจารย์ก็ชอบทานส้มโอนะคะแล้วก็อะไรอีกนะ แก้วมังกรได้ผู้สูงอายุนะคะฝรั่งได้เลยในบุคคลทั่วไปที่ทานข้าวเสร็จแล้วอยากมีผลไม้ตามก็ฝรั่งได้เลยอะโวคาโดได้เลยเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆได้หมดเลยวันหนึ่งประมาณสัก2มื้อถึง3มื้อเล็กๆใส่จานมื้อเล็กๆอันนี้เขาเรียกว่ากินตามระยะไตต้นๆนะคะ ลิ้นจี่ระยะ4ทานได้ไหมได้อยู่นะคะสัก 2-3 ลูก TikTok อาจารย์อยากไม่อยากจะจับมากนะเมื่อกี้โดนหักคะแนนไปแล้วค่ะทุกคนนะคะจากคนดูเป็นร้อยเหลือคนดู6คน นะคะคุณชยาพัฒน์ใช่ไหมคะอาจารย์เปิ้ลถูกไหมนะคะ ประมาณสัก2ลูก3ลูกเนี่ยได้นะคะไม่ได้เยอะมากกินอย่างอื่นด้วยแล้วกันนะคะเนี่ยประมาณนี้ได้นะคะ3ลูกได้นะคะเดี๋ยวยกให้ทางนี่ดูก่อนนะคะนี่ทาง Facebook ดูก่อนนะคะ ประมาณ 2-3 ลูกได้ระยะที่ 3B ระยะ4ระยะ5จริงๆแล้วถ้าในวิชาการก็บอกว่าโพแทสเซียมสูงนะแต่ถ้าเราเนี่ยนะคะมีข้อที่2นี้เราก็จะได้เลือกมากขึ้นนึกออกไหมนะคะก็ อยากให้มีความสุข enjoy ในการเลือกทานผลไม้เพราะว่าถ้าเรารู้ระยะไตของเราอ่ะเราจะทำให้เราได้ลิ้มรสผลไม้ได้หลากหลายนะคะเมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์เปิ้ลก็ได้มังคุดมาค่ะหยิบได้ไหมเนี่ย TikTok เนี่ยนะคะโชว์อะไรก็ไม่ได้นะคะปึ๊บนะคะอาจารย์เปิ้ลก็ได้มังคุดมานะคะลูกน้อยๆเนี่ยนะคะ3ลูกอ่ะ3ลูกเนี่ยลูกน้อยๆเนี่ยนะคะจริงๆให้โปรตีน 0.5 กรัมนะคะแต่ให้พลังงานประมาณ60กิโลแคลอรี่ลูกน้อยๆอร่อยนะคะช่วงนี้อร่อยนะคะไม่รู้ว่าเงาะถูกไหมป้ายันถ้าเงาะถูกนะคะอาจารย์ยันก็ไม่อยู่ถ้าเงาะถูกก็ซื้อให้คนไข้ด้วยก็ดีนะคะ เนาะระยะ 3B น้อยหนาไม่เอาค่ะนะคะคุณพี่โคสิตากันสวัสดีค่ะระยะ 3B น้อยหนาไม่เอาค่ะนะคะกินตามระยะไตน้อยหนาไม่ได้เลยนะคะทุกคนระยะ 3B ระยะ 3B ระยะ4ระยะ5คุณต้องเลือกผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำ นะจ๊ะระยะ 3B ระยะ4ระยะ5คุณต้องเลือกผลไม้โพแทสเซียมต่ำนะคะต้องเลือกนะคะไม่ใช่ว่าน้อยหน่าลำไย ขนุนทุเรียนนะคะ อะไรนะแก้วมังกรฝรั่ง กล้วยส้มนะคะอะไรอีกนะอะโวคาโดอินทผลัมเนี่ยตัดออกไปเลยค่ะตัดไปเลยนะคะมะม่วงดิบได้นะคะมะม่วงสุกนิดหน่อยก็ได้นะคะเพราะว่าจริงๆในวิชาการไม่ได้แต่อาจารย์มองแล้วว่าไม่ได้เยอะไม่เกินครึ่งลูกไม่เป็นไรไม่น่ากลัวนะคะเพราะว่าเรากำลังกินตามระยะไตอยู่นึกออกไหมสับปะรดซื้อมาปอกเปลือกเองนะคะป้ายันป้ายัน ป้ายัน ป้ายันไปไหนกันหมดนะคะอาจารย์มีสับปะรดอยู่ลูกหนึ่งว่าแล้วก็หิวนะคะใช่ค่ะซื้อสับปะรดเนื้อหนึ่งมาลูกหนึ่งเล็กๆนะคะเดี๋ยวให้ทางนี้หั่นให้ทานอาจารย์ชอบนะคะอาจารย์ชอบมากสับปะรดนะคะปอกเอง ปลอดภัยจากการเคลือบเกลือนะคะได้ค่ะดีมากเลยมื้อละสัก 4-5 ชิ้นคำนะคะ ผลไม้เป็นอะไรที่อาจารย์เปิ้ลแนะนำพวกเรารู้ไหมว่าสิ่งที่อาจารย์เปิ้ลเขาเรียกว่า แรงบันดาลใจที่ทำให้อาจารย์มาสอนพวกเราเนี่ยอาจารย์อยากให้พวกเราทุกคนได้รู้ว่า จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเป็นโรคไตแล้วเราจะแบบว่าโอ๊ยอะไรก็กินไม่ได้มันลำบากไปหมดเลยจริงๆแล้วเราสามารถกินได้ตั้งหลายอย่างถ้าเรามีความรู้มีความเข้าใจนะคะถ้าฟอกไตแล้วกินมังคุดกับลิ้นจี่ได้ไหมได้ค่ะท่านนะคะท่านพระอาจารย์ต้องดู ข้อที่2ด้วยงั้นก็ไปข้อที่2เลยก็ได้นะคะเดี๋ยวท่านอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งละสายตาไปทางอื่นนะคะ อาจารย์ขออนุญาตเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายละเอียดเลยนะคะ อาจารย์จะอธิบายละเอียดเลยนะคะ ปึ๊บนะคะแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าอาจารย์ว่าตัวนี้สำคัญความรู้ความเข้าใจนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ โอเคนะคะเนาะมะม่วงดิบ ชมพู่เนาะชมพู่องุ่นแอปเปิ้ลแตงโมนิดหน่อยได้แตงโมอยู่ในกลุ่มโพแทสเซียมสูงแต่จริงๆแล้วนะนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะคะนี่เขาเรียกว่ากินตามระยะไตนะคะแล้วก็ปริมาณวันหนึ่งเนี่ยประมาณสักแค่2จานเล็กๆก็พอป้ายัน เหมือนวันนั้นฉันเอาสับปะรดไว้อะเธอมีใครเก็บไว้ให้ฉันไหมปอกให้หน่อยได้ไหม ไม่ใช่เอาเก็บไว้เดี๋ยวฉันเก็บไว้ให้หน่อยเดี๋ยวฉันจะมาให้เด็กปอกให้กินมีอยู่เหลือไหมในตู้มีเหลือไหม เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้ป้ายันถ้าปอกแล้วมันช้ำๆไม่เอาโอเคโอเค เนาะอันนี้ก็คือกินตามระยะไตเมื่อกี้ทานลิ้นจี่ไป3ลูกนะคะปึ๊บนะคะลิ้นจี่นะคะเป็นผลไม้ที่อาจารย์ไม่ค่อยชอบเด็กๆเขาก็ปอกไม่กินอย่างดีเลยนะแต่อาจารย์ก็ไม่ได้ทานไม่กินเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็จะกินมังคุดกับเงาะหน่อยๆนะคะหน้านี้หน้าผลไม้คนไข้เบาหวานต้องระวังนะคะคุณอย่าทานเยอะมากนะคะเดี๋ยวน้ำตาลในเลือดคุณสูงได้นะคะผลไม้นี่เป็นน้ำตาลฟรุกโตสสูงมากนะคะและเวลาที่เรากินเนี่ยนะคะ น้ำตาลเขาเรียกนะเบาหวานจะขึ้นอย่างช้าๆแล้วก็ขึ้นยาวยั่งยืนเลยมันหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยนะคะ เนาะอันนี้เรื่องกินตามระยะไตข้อที่ต่อไปข้อที่2ค่ะที่พระอาจารย์เปิ้ลที่พระอาจารย์ถามอาจารย์เปิ้ลเมื่อกี้ค่ะว่า ฟอกไตแล้วกินได้ไหมก็จะเข้าโยงเข้าข้อที่2ค่ะทุกคนข้อที่2ก็คือ กินตามค่าโพแทสเซียม กินตามค่าโพแทสเซียมค่ะข้อที่2แต่ว่าก็ยังย้ำอยู่ที่ไตระยะท้ายๆ 3B ลงมาระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 แต่ถ้าระยะต้นๆมีค่าโพแทสเซียมดูนะคะ มีค่าโพแทสเซียมดูมีไหม
เขาบอกให้ยากิน
หมดเลยเหรอไม่มีใหม่เลยเหรอ
ไม่ มี
เนาะกินตามค่าโพแทสเซียมนะคะก็คือให้เราดูค่าโพแทสเซียมของเราให้เป็นนะคะว่าเราเนี่ยจะ ควรจะกินผลไม้ช่วงนั้นหรือว่าควรจะงดดีนะคะถ้าสมมุติว่า เราดูค่าโพแทสเซียมเป็นอย่างเมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์เปิ้ลดูให้คุณพี่ท่านหนึ่งนะคะคุณพี่ท่านนี้เป็นไตระยะ ขึ้นมาระยะ2ละ ฟังให้ดีนะคะคำว่ากินตามค่าโพแทสเซียมมันจะไม่ได้โฟกัสที่แบบว่าระยะ1 2 3กินได้เลยเต็มที่ ระยะ 3B 4 5ระวังไม่ใช่อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือกินตามค่าโพแทสเซียมคือถึงแม้คุณพี่ท่านเนี้ยจะเป็นไตระยะที่2นะคะอันนี้ละเอียดแล้วนะคะต้องฟังดีๆถ้าละเอียดเนี่ยมันจะมีประโยชน์สำหรับเรานะคะคุณพี่ท่านนี้จากไตระยะ 3B นะคะคือ 40% นิดๆอย่างเงี้ยค่ะขึ้นมาเป็น60กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นระยะที่2แล้ว นะคะเดิมเนี่ยถ้าเป็นกินตามระยะไตเขาอาจจะกินได้หลากหลายถูกต้องไหมแต่ถ้าคุณพี่ท่านนี้อาจารย์เปิ้ลดูแล้วค่าเลือดเนี่ยไอ้ค่าโพแทสเซียมของเขาเนี่ยยังต่ำอยู่นะคะยังต่ำอยู่ 3.7 3.6 เนี่ย คนเนี้ยท่านเนี้ยอาจารย์บอกเลยว่าไปกินเลยครับคุณพี่ผลไม้หรือคุณพี่อยากจะเป็นข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่ไม่ใช่จะเป็นผลไม้จะเป็นผักเพิ่มก็ได้ นะคะคุณพี่บอกว่าพี่อยากกินผักสดบ้างอาจารย์เปิ้ลก็กลับไปกินผักสดได้เลยค่ะหรือถ้าแบบว่าเรายังชอบผลไม้อยู่อาจจะทานเพิ่มอีกสักเล็กสักน้อยได้หรือว่าอาจจะทาน ผลไม้ที่ ฝรั่งแก้วมังกรอะไรที่โพแทสเซียมสูงๆเขาสามารถทานได้แต่ถ้าคุณพี่ท่านเนี้ยถึงแม้จะเป็นไตระยะที่2ก็ตามแต่ถ้าค่าโพแทสเซียมสูงซึ่งอาจารย์เปิ้ลเจอบ่อยนะคะ ไตระยะที่2คือเปอร์เซ็นต์การกรองของเสียค่อนข้างดีนะคะค่อนข้างมีเยอะแหละเหลือปริมาณเปอร์เซ็นต์เยอะแหละแต่ ดูแล้วค่าโพแทสเซียมคนไข้สูงเกิน5อย่างเงี้ยอาจารย์ก็ยังแนะนำให้งดผลไม้ไปก่อนช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆแล้วเดี๋ยวถ้าค่านี้ลดลงก็กลับมากินได้มันไม่ได้ยากเลยถ้าเราดูค่าโพแทสเซียมไปเป็นเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับ คือค่านี้มันจะช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะคะในการที่เราจะสกรีนในการที่ว่าเราจะกินผลไม้อะไรได้เราจะหลีกเลี่ยงผลไม้อะไรได้อันนี้สำคัญที่สุดนะคะอาจารย์เปิ้ลโดนล็อกแล้วนะคะของTikTok นะคะยกผลไม้นิดเดียวโดนเลยนะคะตัดสิทธิ์เลยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะคุณชบาแก้วนะคะมาอยู่กับอาจารย์เปิ้ลนะคะ TikTok นะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะมีคนดูตั้ง600ท่านนะคะหายหมดเลยพอยกลิ้นจี่อันเดียวปุ๊บเรียบร้อยเลยนะคะเพราะฉะนั้นการกินตามค่าโพแทสเซียมเนี่ยแม้แต่คนไข้ฟอกไตแล้วนะคะถ้าคนไข้ฟอกไตแล้วเนี่ย ดูค่าโพแทสเซียมอุ้ย ค่าโพแทสเซียมหลังฟอกไตเนี่ยค่านี้ลดลงเหลือประมาณสัก3กว่าๆอุ้ยทานผลไม้ได้หลากหลายเลย แต่ว่าถ้าฟอกไตแล้วค่าโพแทสเซียมนี่ยังสูงอยู่เนาะสัก4กว่า5กว่าจะต้องระมัดระวังเลือกผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำถึงปานกลาง นะคะแต่ถ้าค่านี้ต่ำมากทานได้เลยค่ะผลไม้แต่ว่าอย่ามากจนเกินไปเดี๋ยวน้ำตาลในเลือดสูงนะคะน้องดาวบอกว่าหนูยังอยู่เป็นเพื่อนอาจารย์ค่ะนะคะหายไปแล้ว50คนนะลูกโดนบล็อกนะคะโดนตัดสิทธิ์2แต้มเลยนะคะเมื่อกี้ยกลิ้นจี่อย่างเดียวนะคะนะทีนี้พอเรารู้แบบนี้ปุ๊บเราก็จะเขาเรียกว่าคำว่าเป็นหมอรักษาตัวเองเนี่ยชัดมากเลยนะคะทุกคนเวลาที่เรามีความรู้เรื่องผลไม้เนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขในการเลือกอาหารมากๆเลยแล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งกังวลด้วยเพราะว่าคนไข้อาจารย์เปิ้ลเนี่ยที่เจอนะคะก็คือกังวลว่ามันจะมากไปไหมมันจะน้อยไปไหมกินได้ไหมเลยกลายเป็นคนไข้ไม่กินเลยก็มีแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้คนไข้เนี่ยตัดสิทธิ์ตัวเองด้วยการแบบ โอ้จะเป็นไตแล้วไม่ต้องไปกินผลไม้หรอกมันยากนักอย่างเงี้ยหรือบางคนบอกว่าโอ้เป็นโรคไต ไม่กินเนื้อสัตว์แล้วขอกินผลไม้หนักๆหน่อยอย่างเงี้ยมันก็สุดโต่งจนเกินไปพวกเรานึกออกไหมอยู่ในความ balance ความพอดีพอดีของการคุมอาหารของเราจะดีมากๆนะคะเนาะแกงคั่วสับปะรดก็ถือว่าเราได้ทานผลไม้นะคะคุณพี่นะคะดีมากเลยแกงคั่วสับปะรดมันได้โชคดีนะหวานสับปะรดเปรี้ยวสับปะรดแล้วก็ดังได้เติมน้ำตาลทรายเข้าไปหน่อยหนึ่งไม่ต้องกลัวจนเกินเหตุนะคะแกงคั่วสับปะรดมันต้องออกหวานหน่อยนะอาจารย์ว่านะคะ หวานนิดเปรี้ยวหน่อยอันนี้อาจารย์ว่าดีได้เลยแบบเหมาะสมนะคะนี่ส่วนเรื่องการ ถ้าใครที่ต้องแบบว่าจำกัดเกี่ยวกับเรื่องโพแทสเซียมมากๆค่ะต้องระวังมากๆอย่างสมมติอย่างคุณพี่ไตระยะที่2ก็ไม่ยากเท่าไหร่ไงสามารถที่จะทานสับปะรดได้ อาจจะเป็นแบบแกงคั่วสับปะรดทานเสร็จแล้วสักพักหนึ่งทานส้มโอสักพักหนึ่งทานเงาะทานมังคุดอันนี้ได้แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น คนไข้ที่แบบว่าโอ้โหต้องระวังเกี่ยวกับเรื่อง โพแทสเซียมมากก็ต้องหลีกเลี่ยงไปเลยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานอาหารสำหรับตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าคำว่าคุณเป็นหมอรักษาตัวเองนี่ชัดเจนที่สุดแล้วนะคะแล้วก็อาจารย์เปิ้ลก็ได้รับข่าวดีอยู่เรื่อยๆนะคะอย่างวันนี้คุณพี่ที่มาเนี่ยนะคะเข้ามาเพื่อขอบคุณอาจารย์เปิ้ลคือเขาดูทุกวันตั้งแต่รู้จักอาจารย์เปิ้ลก็ประมาณ2เดือนนะคะคุณพี่นะคะคือเขาเนี่ย จากค่าโพแทสเซียมค่า eGFR อยู่ที่ 41% นะคะ2เดือนผ่านไปขึ้นมาเป็น 67% เลยค่ะเขาเก่งมากๆเลยนะคะอาจารย์บอกว่าอาจารย์เป็นคนแค่ ชี้ทางสว่างให้แต่ตัวเขาเน่ะเป็นคนเดินไปเองล้มลุกคลุกคลานมีเขาเรียกว่าเจอก้อนหินสะดุดบ้างเจออะไรบ้างแต่คนไข้เนี่ยเขาสามารถที่จะ ยืนได้ด้วยตัวของเขาเองแล้วก็ใช้ความรู้ที่อาจารย์เปิ้ลสอนไปปรับพฤติกรรมสุขภาพโดยมีผลิตภัณฑ์ทางเลือกไว้เป็นตัวช่วยเขาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่อาจารย์เปิ้ลดีใจก็คือ ท่านนายพลนะคะที่อาจารย์เปิ้ลโพสต์ไปเมื่อเช้านี้คือเป็นความปลื้มมากเพราะว่าด้วยความท่านเป็นที่เป็นข้าราชการตำรวจนะคะท่านก็จะไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆนะโดยเฉพาะอาจารย์เปิ้ลก็เพิ่งรู้จักกันในวันนั้นนะคะแต่ว่าท่านก็ยอมรับฟังในสิ่งที่ อาจารย์เปิ้ลให้คำแนะนำไปนะคะท่านก็จะเป็นคนไปวิเคราะห์เองแหละว่าท่านจะทำตามหรือไม่ทำตามหรือไม่จะปฏิบัติตามไหมก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองแต่ท่านปฏิบัติตามนะคะแล้วท่านก็สั่งอาหารครัว VIP ไปได้เลือกเมนูอาหารด้วยแล้วก็บวกกับภรรยาท่านดูแลเป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ถือว่าท่านบอกว่าค่า eGFR ท่านจาก25ขึ้นมาเป็น35ภายใน 2-3 สัปดาห์นี้ เขาบอกว่าท่านบอกว่าท่านขอบคุณอาจารย์เปิ้ลแต่จริงๆอาจารย์เปิ้ลว่าท่านต้องขอบคุณตัวท่านเองที่ยอมรับหลักโภชนบำบัดที่สอดคล้องกับการรักษาของแพทย์อันนี้ย้ำที่สุดเลยนะคะไม่ว่าคุณจะอายุ80อายุ40อายุ60อายุ20กว่าอายุ30กว่าถ้าคุณปรับอาหารแบบนี้เหมือนที่อาจารย์เปิ้ลมาเฝ้าสอนพวกเราทุกวันวันละเล็กวันละน้อยวันละนิดวันละหน่อยคลิปสั้นคลิปยาวโพสต์โน่นโพสต์นี่ วันละเล็กวันละน้อยนี่แหละค่ะจะทำให้พวกเราค่อยๆเข้าใจ พอเข้าใจแล้วเนี่ยนะคะเราจะไปดูแลตัวเองได้อย่างง่ายดายมากๆเลยนะคะเราจะไม่มีวันที่จะเฉยๆไปทางไหนเลยเพราะเรารู้ว่าทางเนี้ยมันใช่แล้วนะคะอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์เปิ้ลอยากฝากพวกเราไว้แม้แต่ทาง TikTok นะคะใครที่มีญาติคนไข้อยู่อย่าเพิ่งพาคนไข้ไปฟอกไตนะคะเมื่อเช้ารับเคสมาเคสหนึ่งนะคะก็เป็นเคสที่มีค่า eGFR เหลือ 10% นะคะ ลูกอยู่ที่กรุงเทพนะคะสั่งอาหารให้คุณพ่อให้คุณแม่อยู่ที่เชียงรายนะคะค่า eGFR อยู่ 10% ทราบเท่านั้นนะคะแล้วก็คุณหมอนัดทำเส้นสัปดาห์หน้านะคะอาจารย์บอกว่าฟังนะพวกเรา 10% นับทำเส้นสัปดาห์หน้า คุณแม่เนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณแม่ได้ปรับอาหารตอนนี้ก่อนอาหารอาจารย์จะไปถึงเนี่ยอาจารย์ก็ได้นำเบื้องต้นไปแล้วนะคะแล้วถ้าได้อาหารไปด้วยคุณแม่ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดดื่มน้ำเพียงพอควบคุม ยาอาหารที่สอดคล้องกันโน่นนี่นั่น ถึงแม้ทำเส้นไว้ อาจจะไม่ต้องฟอกก็ได้นึกออกไหมคะนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปิ้ลอยากฝากไว้เลยนะคะว่าอย่าคิดว่าเสื่อมแล้วส่งลงเรื่อยๆแล้วก็จูงพ่อแม่เข้าสู่การฟอกไตว่านี่คือการรักษาหรือว่าถ้าคนไข้ไม่ฟอกไตก็ต้องไปนั่งรอดูแลตัวเองแบบประคับประคองระยะสุดท้ายไม่ค่ะทุกคนไม่ใช่โรคมะเร็งนะคะไม่ใช่โรคมะเร็งที่จะต้อง ขนาดโรคมะเร็งยังหายได้เลยนะคะทุกวันนี้การแพทย์เก่งมากๆเลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโรคมะเร็งมีกระบวนการการรักษามียามีอะไรของแพทย์ให้เรานะคะแต่โรคไตไม่มียาใดๆเลยฉะนั้นคนไข้จึงต้องมีวินัยมีความสม่ำเสมอมีความเข้าใจนะเรื่องอาหารอย่างถ่องแท้นะคะเข้าใจงูงูปลาปลาผิวๆไม่ช่วยเท่าไหร่นะคะแต่เข้าใจอย่างลึกซึ้งจะช่วยได้มากเลยอาจารย์เนี่ยไม่มียาอาหารเสริมใดๆให้พวกเราเลยอาจารย์มีแต่มาสอนเนี่ยเรื่องหลักการใช้อาหารนี่แหละแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่อาจารย์เปิ้ลพาพวกเราดูนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะคะก็เป็นเพียงตัวช่วยนะคะนี่นะคะเนี่ยนะคะเห็นไหม นะคะขนมต่างๆนะคะที่ส่งไปทั่วประเทศไทยขนมน้ำจิ้มตอนนี้หมี่จะมาแล้วนะคะทุกคนนะคะหมี่เขาจะมาส่งวันจันทร์นะคะวันนี้หมี่มาส่งวันจันทร์นะคะนี่ยังเป็นสูตรเดิมอยู่นะคะเพราะว่าเขาไปดูกระบวนการแล้วอาจารย์ก็บอกว่าให้โอกาสถ้าจะมาส่งก็ วันจันทร์มาส่งใครดูไลฟ์สดแล้วอยากสั่งหมี่ก็จองไว้เลยค่ะวันจันทร์มาส่งอาจารย์ว่าวันอังคารก็จะได้จัดส่งให้พวกเราเลยใครสั่งก่อนได้ก่อนไม่ได้เป็นหมี่สูตรใหม่นะคะเป็นสูตรเดิมอยู่นะคะเพราะว่าอาจารย์ก็ให้โอกาสเขาเขาบอกว่าเขาได้ ทำกระบวนการการผลิตใหม่แล้วแล้วเขาก็ขอจะพร้อมส่งในวันนี้นะคะพอจะพร้อมส่งในวันจันทร์นี้เราก็ยินดีเราก็ไม่ปฏิเสธขอให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ลองดูแต่ว่าใครอยากสั่งสั่งเลยนะคะเขามั่นใจว่าหมี่ของงวดนี้โอเคมากนะคะ TikTok จะสวยมากค่ะน้ององุ่นค่ะ TikTok จะสวยกว่าตัวจริงเยอะเลยนะคะ ถ้าเป็น Facebook นี่คือตัวจริงๆเป็นแบบนี้นะคะถ้าเป็น TikTok นี่จะสวยกว่าตัวจริงเยอะมากน่าเป็นตุ๊กตาเลยนะคะใครอยากสั่งหมี่นะคะจองไว้เลยค่ะนะคะ แล้วเขาก็การันตีด้วยว่า หลังจากที่เขาผลิตแล้วเขาเก็บไว้ที่โรงงานผลิตของเขาเนี่ยเขาจริงๆเขาทำหมี่หลายแบรนด์มากนะคะแต่ของอาจารย์เปิ้ลเป็นแบรนด์โซเดียมต่ำไงคะเป็นสูตรโซเดียมต่ำก็คือทำให้อาจารย์เปิ้ลที่เดียวนะคะแล้วของเขาเนี่ยก็เขาเรียกว่าอะไรนะเขาก็ที่จะ ผลิตเพื่อช่วยอาจารย์เปิ้ลด้วยนะคะแต่อาจารย์เปิ้ลก็คิดว่าไม่อยากให้แบบว่าเสียหายกันบ่อยๆไงคะก็เลยอ่ะงั้นก็ให้ลองโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าใครอยากสั่งหมี่สั่งนะคะถ้าเป็น TikTok กับ Shopee นี่อาจจะไม่มีในตะกร้านะคะอาจารย์โคส่งไม่พอก็มาสั่งที่เพจดีกว่านะคะหมี่โคราชสูตรเดิมของอาจารย์เปิ้ลนะคะสวัสดีค่ะคุณเดือนเพ็ญนะคะ ค่าไตเหลือ 27% ต้องดูแลตัวเองอย่างไรที่คือระยะที่4ค่ะนอนไม่ค่อยหลับนะคะปรับเรื่องอาหารอย่างเคร่งครัดเลยนะคะเรื่องระยะที่4นะคะ 27% นะคะเน้นโปรตีนจากไข่ขาวนะคะมีปลาบ้างเล็กน้อยได้นะคะแล้วก็ลดการกินเค็มลงให้มากนะคะทำอาหารทานเองได้ทำนะคะทำไม่ได้สั่งอาจารย์เปิ้ลไปก่อนเบื้องต้นนะคะถ้าทำเองได้คุณทำเลยรีบๆปรับนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องโพแทสเซียมในผักในผลไม้ด้วยศึกษาความรู้เรื่องเกลือแร่ที่ชื่อว่าโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสอย่างเคร่งครัดนะคะเดี๋ยวค่าไตก็จะขึ้นได้เลยแล้วก็ทำจิตใจให้สบายๆไม่ต้องไปวิตกกังวล ถ้าเรายังกินเหมือนเดิมใช้ชีวิตเหมือนเดิมค่าไตตกลงแน่ๆค่ะแต่ถ้าเราเปลี่ยนการกินเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะคะเป็นคนใหม่ตั้งแต่วันนี้นะคะเชื่อเถอะว่าคุณดีขึ้นได้แน่นอนนะคะขนาดคนไข้อาจารย์เปิ้ลอายุ80กว่าอายุ90กว่าเขายังดีขึ้นได้เลยระยะที่4ระยะที่5เนี่ยนะคะเขาทำได้เราก็ทำได้นะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็ฝากพวกเราไว้นะคะส่วนตอนเย็นนี้วันนี้อาจารย์เปิ้ลอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลต้องไปงานนะคะไปงานบวช ของลูกเพื่อนอาจารย์เปิ้ลนะคะก็อาจจะไม่ได้มาไลฟ์สดพบกันในช่วงนี้ก็แล้วกันนะคะแล้วก็วันนี้อยู่ที่ ศูนย์นครราชสีมาใครมีโอกาสก็แวะมาได้เลยนะคะบ้านเนี่ยซื้อไว้ต้อนรับพวกเรานะคะไม่ได้อยู่เลยนะคะเนี่ยนะคะทุกคนบ้านที่ซื้อไว้คือซื้อไว้ไม่ได้อยู่ค่ะน้ององุ่นค่ะนะคะนี่ก็คือเป็นบ้านที่ซื้อไว้ห้องโถงสวยมากเลยนะคะเนี่ยนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะเนี่ยนะคะ มีทุกอย่างนะคะยกเว้นอาจารย์เปิ้ลอาจจะไม่ค่อยได้อยู่เท่านั้นเองถ้าอยากมาเจออาจารย์เปิ้ลก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะแจ้งแอดมินไว้นะคะนี่ก็คือภายในห้อง ของนะคะอันนี้ด้านนอกบ้านนะคะเนี่ยนะคะเนี่ยสวยสดงดงามนะคะอาจารย์เปิ้ล built-in ไว้นะคะใครเข้ามาก็ถ้าเจออาจารย์เปิ้ลนี่นะคะโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยค่ะลดแลกแจกแถมนะคะเพราะว่าถือว่าโอกาสพวกเรามาหาอาจารย์เปิ้ลอาจารย์ก็ต้องดูแลพวกเราด้วยนะคะนี่ก็ถ้าเผื่อใครอยากมาก็ แวะมาเลยที่กล่องที่เราเห็นนั้นเป็นกล่องเปล่านะคะไม่ได้มีขนมเลยค่ะเพราะว่าส่งไม่ทันนะคะส่งไม่ทันนะคะบ้านสวยมากขอบคุณค่ะคุณยุ้ยมาแล้วนะคะเนาะ โอเค นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะช่องทางที่จะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ก็มีที่เพจนี้มี LINE แอดนะคะมี TikTok Shopee Lazada มีครบหมดเลยที่อยู่ที่คุณสะดวกตรงไหนเท่านั้นเองนะคะกินไข่ขาวได้ ดีมากๆเลยค่ะไข่ขาวดีที่สุดนะคะแสดงว่าคุณเฉลิมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ดูอาจารย์เปิ้ลอาจารย์เปิ้ลแนะนำให้มาติดตามอาจารย์นะคะอาจารย์จะเน้นไข่ขาวเลยค่ะถ้าคุณอยากฟื้นฟูเร็วๆแต่ถ้าหลายคนบอกว่าพี่ไม่รีบนะคะจะดีขึ้นช้าเร็วไม่เป็นไรพี่ขอกินอร่อยนะก็อีกเรื่องนึงนะแต่ถ้าสมมติว่าอยากดีขึ้นเร็วอาจารย์ก็เน้นไข่ขาวเสมอแต่ไม่ได้บังคับนะคะเป็นการบอกทางสว่างให้ว่าเนี่ยทางที่คุณจะฟื้นฟูเนี่ยมันเร็วที่สุดก็คือทางนี้แหละทางอื่นนี่อาจจะช้าหน่อยก็แล้วกันนะคะคุณวราพรสถานที่จริงสวยมากๆดูที่ยิ่งสวยค่ะมีดอกคุณนายตื่นสายดอกประจำตัวอาจารย์เปิ้ลด้วยนะคะดอกไม้ประจำตัวค่ะคุณนายตื่นสายค่ะเพราะว่า มันเหมือนเราสมองเรามันเขาเรียกว่า อะไรนะสมองเราแบบมันไม่ค่อยได้เคลียร์สมองค่ะได้แต่ว่านั่งเขาเรียกว่าอะไรนะนั่งสมาธิตอนกลางคืนกับก่อนนอนตอนเช้านะคะตื่นเช้ามาก็นั่งสมาธิหน่อยนึงก็ถามว่าสายไหมก็ไม่สายหรอก6 โมง 7 โมงนะคะ6 โมง 7 โมงบางทีก็8 โมงนะคะถ้านอนดึกมากก็8 โมงนะคะก็มีต้นไม้ขึ้นสวยเป็นกระถางที่ พนักงานเขาปลูกไว้สวยมากนะคะดอกคุณนายตื่นสายเป็นสีแดงสีเขียวสีส้มสีม่วงสีเหลืองสวยสีสวยนะคะสวยสีสวยนะคะ คุณเดือนเพ็ญบอกว่าฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเกลือแร่ค่าไต29ทานหัวมันไม่ได้เลยค่ะหัวมันไม่ได้เลยค่ะโพแทสเซียมฟอสฟอรัสสูงมันเผือกไม่ได้เลยค่ะนะคะไม่แนะนำเลยนะคะไม่ได้บังคับนะแต่ว่าไม่ได้นะคะไม่ได้บังคับแต่ว่าไม่ได้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีไปเป็นหมอรักษาตัวเองนะคะบ้านเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดนะคะอาหารคุณเป็นยานะคะไลฟ์นี้รีบดูไว้นะคะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว30วัน Facebook เขาก็ลบทิ้งแล้วค่ะนะคะ30วันเขาก็ลบทิ้งแล้วค่ะนะคะก็ดูไลฟ์ใหม่ไปเรื่อยๆอาจารย์สดสวยขึ้นทุกวันขอบคุณมากนะคะน้ององุ่นขอบคุณมากค่ะนะคะอาจารย์จัดสวนได้สวยมากใช่ค่ะอาจารย์ก็ชอบความสวยงามปูหญ้าเทียมไว้ให้ดูเขียวชอุ่มชุ่มชื่นนะคะแล้วก็ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่อาจารย์เปิ้ลชอบมากเลยถนนก็กว้างขวางแล้วก็บ้านมีแต่หลังสวยๆสะอาดสงบนะคะมีบ้านอาจารย์เสียงดังที่สุดนะคะทุกคนนะคะรถเข้ารถออกนะคะหัวกระไดบ้านไม่เคยแห้งตั้งแต่อาจารย์เปิ้ลมาถึงที่เนี่ย 10:17 น.นะคะทุกคนจนณบัดนี้บัดนาวอาจารย์ยังไม่ได้หยุดพักผ่อนเลยค่ะทุกคน 3:30 แล้วเนี่ยนะคะยังมีนัดอีกตั้งหลายนัดนะคะทุกคนมาวันหนึ่งนี่ลูกน้องใช้งานคุ้มมากเลยค่ะทุกคนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอย่าลืมนะคะทุกคนเป็นหมอรักษาตัวเองบ้านจะเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดอาหารของคุณก็เป็นยาด้วยฝากติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลนักกำหนดอาหารวิชาชีพนะคะได้ตลอดเลยนะคะแล้วขอเป็นกำลังใจทุกคนนะคะไตเสื่อมแล้วไม่เสื่อมเลยไตเสื่อมแล้วดีขึ้นได้นะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะคะบ๊ายบายทุกคน ปึ๊บ